แบมแบม ใครไปบ้าง จีบอมจีจี้นะจีจี้มาจีจี้มาเร็ว มนลาโยมนลาโยมนลาโยไม่รู้ครับจะกินอะไร มาจีจี้มา มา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 หลาบ้ามาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วมาดิ วันนี้มีไก่ด้วย แบมแบม แบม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  มา กิกกี้เอากิกกี้เอา วันนี้มีไก่ชอบมากไก่ย่าง อ่ะแบมแบม กีซอนมันมาเลยกีซอนกีซอนอยู่ไหนกีซอน กีซอนกลัวมาก เอากิกกี้กิกกี้ ทางนี้ ทางนี้ไหมเออ บอม แซ่บหลายแซ่บหลาย ทางนี้ทางนี้กิกกี้ทางนี้ ทายอนแฮโยแน่นอนของอร่อยไปแล้วแน่นอนอร่อย ไปพุ่น ไปข้างนี้ไหมขนาดไหม ไม่ได้กินแล้วบ่ไปเนาะ ไปโน่นไปโน่นไปโน่นไปข้างหน้าไม่จะไป ไปโน่น ไปไปไป พูดเขากินอยู่ไหมเขากินอยู่ข้างหน้าไหม ตัวเองมันร้องตรงนี้มันไม่ได้กินแล้ว เปียวอยู่ข้างหน้า เสียบคน จีบอม อ๋อแบบแบบนี่ป่ะ ระหว่างจีซอนกับ แบบหลง แน่นอนของอร่อยมาแล้วเอากินกิกี้ ระวังหันหน้าดูเซ็ต กินไปนะ ของอร่อยแซ่บๆมาแล้ว ทา ยอนแห่โยแน่นอนอร่อย มาคิดซะโยกินไปอย่าพูดกินไป เอาให้แล้วก็กินไป เอา แซ่บๆกินไปโลด อย่าเยอะอย่าเยอะกินไป กินบอมกินบอม กินบอมไม่สนใจเลยเลย จีจี้ชอบส่งเสียง มาแล้วกินบอมมาแล้ว แบมแบม มัม ทาโรแฮ มัมทาโรแฮมัมทาโรแฮตามใจเลยอยากกินอะไร มานี่มาเดียวเลย สอนไม่มา กี้ก็ไม่มา แบมแบม หน้าดูเซ็ต คาชิมาอย่าไปมามา
ความกลัวทำให้เขาหนีครับ ไม่รู้ว่าจะกลับมากินอีกหรือเปล่า ทั้งหิวทั้งกลัวครับแต่ละวัน น้องแมว ทั้งกลัวทั้งหิวแต่ก็มากินทุกวันครับ มากินแล้วก็วิ่งหนีครับ จะมีตัวอื่นกลับมาหรือเปล่าครับ อ้าว แล้ว
พี่บอม
จิบอมก็มาครับจิบอมมาสุดท้าย มาเคลียร์พื้นที่ จิบอมไม่ค่อยกลัวคน
<laughs>
กินไปแล้วก็มองหาเพื่อนไปครับว่า แบมแบมจะกลับมากินหรือเปล่า สงสัยไม่มาแล้วครับแบมแบม กลัวมาก ไม่มาแล้ว ลาภปากของ อีบอมกินตัวเดียว คำซามิดา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้เอาน้องแมวเหมียวมาชมครับ